สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพ และรายการ Healthy Club ของเราในวันนี้นะครับเป็นรายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่สำคัญที่สุดเลยครับเราต้องมีเทคนิคและวิธีในการดูแลตัวเองที่ดีแต่ก่อนอื่นนะครับเราคงจะต้องมารับความรู้ดูสาระดีๆที่จะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องจะมานำเสนอในรายการของเราหมุนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆและวันนี้ครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยที่ผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของคลอโรฟิลล์วันนี้จะเป็นใครกันนั้นไปพบกับท่านอาจารย์กันเลยครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงแรกของรายการอย่างเช่นที่เมื่อกี้ก่อนที่เราจะมาคุยกันนั้นเราต้องบอกก่อนว่ารายการ Healthy Club คลับแบบนี้ครับเป็นคลับสำหรับคนรักสุขภาพและสำคัญที่สุดเลยครับในช่วงแรกเราจะต้องมาพบมาเจอกับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านหรืออาจจะเป็นคุณหมอเภสัชกรต่างๆที่เราจะนำพามาพบกับท่านผู้ชมแต่ต้องบอกก่อนว่าในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ภูริศสิทธิพิทักษ์ที่จะมาเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีครับไปพบท่านอาจารย์กันเลยดีกว่าสวัสดีครับท่านอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
แหมต้องบอกก่อนว่าวันนี้ครับต้องรบกวนท่านอาจารย์อีกแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่ามีสุภาพสตรีหลายคนเหลือเกินนะครับที่ยังมีความเข้าใจผิดหรือยังหาผลิตภัณฑ์หรือวิธีการแก้ไขให้กับตัวเอง
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับภายในจริงๆเลยนะครับอาจารย์
ครับ
แต่วันนี้ผู้หญิงที่กำลังชมรายการอยู่หากท่านมีอาการอย่างที่ท่านอาจารย์กำลังจะเล่าให้ฟังโทรมาปรึกษาอาจารย์ได้เนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องราวบางอย่าง
ที่
คงจะพูดไม่ได้นะอาจารย์
ครับเรื่องบางอย่าง
ต้องต้องห้ามอาจารย์ไว้ก่อนเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่
ที่เราเราพูดไม่ได้
ก่อนเข้ารายการอาจารย์สอนผมเลยนะครับบอกว่าโอ้โหใครที่อยากมีความสุขในชีวิตสมรสใครที่ไม่อยากไปทำผ่าตัดรีแพร์ใครที่อยากจะให้แฟนรักแฟนหลงหรืออะไรอีกอยากจะพูดจริงๆเลยครับ
ครับ เยอะแยะ คือกล้ามเนื้อในร่างกายเรามีเยอะแยะ
อืมครับ
กล้ามเนื้ออื่นหย่อนไม่เป็นไรอย่าให้กล้ามเนื้อมดลูกหย่อน
ครับ อืม
ถ้ากล้ามเนื้อมดลูกหย่อนหมายความว่าความเป็นผู้หญิงของผู้หญิงคนนั้นหมดเลยเคยมีเสน่ห์ไม่มีเสน่ห์
อืม ครับ
นะเคยมีคาดคาดหวังในเรื่องชีวิตคู่ที่จะมีความสุข
ครับ
จบเลยครับ
ครับ
บางคนถึงกับอ่าอ่ามีมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้
อืม
ถึงกับให้สามีไปมีภรรยาใหม่แต่สามีก็ยังไปมาไปกลับอยู่เนี่ยนะ
ครับ ครับ
คือมันเหมือนกับนอนกินน้ำตา
อื
ที่ตัวเองไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้
ม
แต่สามีภรรยาคู่นี้ก็ยังรักกันอยู่
อืม
แต่อนุญาตให้สามีไปนอนกับผู้หญิงอื่น
แต่ในส่วนลึกๆแล้วต้องบอกก่อนว่าในใจเนี่ยคง
ครับ ก็คือมีความเจ็บปวดลึกๆนะชีวิตผู้หญิงน่าน่าเห็นใจมากนะครับมีอวัยวะที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะบางคนรำคาญถึงขั้นตัดมดลูกทิ้ง
นะ
ยิ่งเกิดปัญหาหนักเข้าไปอีกครับ
แล้วเรื่องพูดพูดถึงเรื่องมดลูกเขาต้องบอกก่อนว่าโอ้โหวันนี้ผู้หญิงไทยเป็นปัญหาจากมดลูกเยอะร้ายแรงที่สุดคือ
ครับ ครับ
กลัวว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูก
กลัว คือถ้าใคร มดลูกเราหย่อนแล้วแล้วเราผิวแห้งเนี่ยนะให้ระวังตัว
ครับ อืม
ถ้าผิวยังมันอยู่ยังไม่เป็นมะเร็ง
อ๋อสังเกตสังเกตได้จากผิวแล้วก่อนเลยนะ
ผิวครับถ้าผิวแห้งเนี่ยคืออาการที่จะเป็นมะเร็ง
ครับ เริ่มต้น
ครับเพราะว่าคนผิวมันก็คือเหมือนกับอนุมูลอิสระถูกขับออกมาตลอดเวลาจะไม่เป็น
นะครับ อืม แต่อาจารย์ครับผมอยากจะให้อาจารย์เนี่ยให้ความรู้สักนิดนึงเพราะว่าคนที่กำลังชมรายการอยู่ต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง
นะครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็หรือแม้แต่กระทั่งผู้ชายมักจะเข้าใจผิดคิดว่าเรื่องที่ผู้หญิงเป็นนะครับอาการของผู้หญิงต่างๆนานาที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติทุกคนต้องเป็นแต่ไม่คิดว่า
ครับ
มันจะกลายเป็นปัญหาที่ร้ายแรงและใหญ่โตเลยอยากให้อาจารย์ให้ความรู้หน่อยว่าผู้หญิงถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบภายในเนี่ยมันจะสังเกตจากอะไรหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง
ครับ คือมดลูกเนี่ยมันจะหดตัวก็ได้
ครับ
จะ ยืดออกก็ได้
ครับ
เหมือนลูกโป่ง
อืม
นะครับมดลูกที่ดีต้องเล็กลง
ครับ
โตไม่ได้นะเอาอย่างอย่างสมมุติภาพเนี่ยนะฮะ นะ ถ้ามดลูกดีเนี่ยมันจะหดตัวเล็กลง
อืม
เหลือนิดเดียวนะฮะลูกเล็กๆอย่างนี้
ครับ ครับ
นี่แสดงว่ามดลูกดีถ้ามดลูกไม่ดีมันจะกางตัวออก
ครับ
เหมือนคนท้องนะเหมือนคนท้องได้สักเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยนะฮะกางตัวออกถ้ามดลูกเป็นรูปนี้นี่คือผู้หญิงคนนี้มีปัญหาแน่นอน
ครับ ครับ
นะมดลูกเป็นรูปนี้ประจำเดือนมาก็ไหลทิ้งเลยไม่มีการเก็บไว้
ครับ
ไม่ทันได้เน่า
อืม
แล้วดูขาวมาก็ไหลทิ้งประจำเดือนมาก็ไหลทิ้งไม่ทันได้เน่า
ครับ
แต่ตรงนี้มาขังอยู่ในแอ่ง
อืม
พอมาขังในแอ่งเนี่ยโดยหลักของธรรมชาติของที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยแบคทีเรียจะเข้าไปย่อยสลาย ทำให้ของเสียเหล่านี้กลายเป็นของเน่า
ครับ
นะฮะของเหล่านี้กลายเป็นของเน่าเมื่อเน่าปุ๊บเนี่ยแบคทีเรียมันเยอะ
อืม
ก๊าซคาร์บอนมันก็ดันเยอะยิ่งทำให้มดลูกโป่งพองขึ้นอีกดูภายนอกรู้ก็คือหน้าท้องจะกลม
อื
ดูหน้าท้องผู้หญิงคนนี้หน้าหน้าท้องกลมผู้หญิงคนนี้หน้าท้องจะนูนตรงกลางข้างๆจะแฟบ
ม
มดลูกพยายามที่จะบิดเอาของเสียเหล่านี้ทิ้ง คือพยายามที่จะปกป้องมดลูก
ครับ
นะของเสียที่ไหลออกมาก็เน่าแล้วก็เลยทำให้ผู้หญิงคนนี้ มีกลิ่นแน่นอน
มีกลิ่นอีก
นะครับแล้วบิดยังไงของเสียที่เป็นลิ่มเป็นก้อนออกไม่ได้
ครับ
เมื่อออกไม่ได้มันก็ฉลาดอีกนะฮะร่างกายเนี่ยพยายามที่จะล้างโดยการดึงน้ำเนี่ยเข้าไปล้างมดลูก
อืม
น้ำที่เราดื่มนะพอดึงน้ำเข้าไปหลายรายวันครับทีนี้
กลายเป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นฤดูขาวตลอดเดือน
โอ้โห
แล้วถ้าเราสมมุติเราดื่มน้ำอัดลมเข้าไป
ครับ
น้ำอัดลมนี่มีก๊าซคาร์บอนนะครับ
ครับ
ดื่มเข้าไปปุ๊บมดลูกพองตัวหนักขึ้นไปอีกก็คือจะแน่น
เกิดอะไรขึ้น
แน่นขึ้นมาที่หน้าอกเลย
โอ้โห
เพราะคนที่มดลูกหย่อน ไม่สามารถที่จะทานน้ำอัดลมได้ทานปุ๊บอืดๆเลย
ครับ
ยกของหนักก็ไม่ได้ถ้าไปยกของหนักมดลูกอักเสบ หรือนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ให้รถเขย่าแรงๆมดลูกอักเสบตรงไหนก่อตัวเป็นเนื้องอกตรงนั้น
ครับ เป็นซีสต์ได้อีก
เป็นซีสต์ตรงนั้น
โอ้โห
นะครับกล้ามเนื้อช่องคลอดก็จะถูกสั่งให้คลายตัวออก
ครับ
เพื่อระบายของเสียทิ้งเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้อาภัพมากครับ
อืม
ต่อให้เป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ก็ไม่กระชับ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องแต่งงานแล้วนะ
ไม่เกี่ยวอะ
โอ้ พูดถึงคำว่าเรื่องของกระชับไม่กระชับเนี่ยครับอาจารย์ ส่วนใหญ่คนมักจะเข้าใจกันว่าต้องผ่านการมีบุตรต้องผ่านการสมรสแล้ว
ไม่เกี่ยว
โอ้
ผู้หญิงคนไหนที่ปวดท้องเมนผู้หญิงคนนั้น ไม่กระชับหรอก
โอ้
เพราะมีของเสียมดลูกพยายามบิดเอาของเสียทิ้งทำให้เราปวดท้องเมนนะครับ
ครับ ครับ
ความโตของมดลูกแล้วเรากดท้องแรงๆเนี่ยลมก็จะออกช่องคลอดเลย
อืม
ตอนเช้าตื่นมาท้องอาจจะแห้ง
อืม
ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ให้เขย่าสักหน่อย
ครับ
หรือไปออกกำลังกายสักหน่อยแป๊บเดียวบวมโตเลยครับ
ครับ
นี่อันตรายมากนะครับ มีลมในมดลูกนะครับ ถ้าสมมุติว่าอยากมีลูกนะฮะมีเพศสัมพันธ์อสุจิขึ้นมาฟักที่โพรงมดลูกตรงนี้
ครับ อืม ครับ
พอฟักอพอได้สักเดือนนึงก็จะปล่อยลงมาที่มดลูก นะมดลูกก็พยายามที่จะบิดตัวของของเสียทิ้งก็เลยบิดให้ไข่เนี่ยที่กำลังตัวหลุดไปด้วย
ออก หลุดอีก
แท้งลูกอีก
โอ้โห
ติดลูกยากแท้งลูกง่าย
ปัญหาเยอะ
บางคนน่าเห็นใจมากนะคนผู้หญิงหุ่นดีนะฮะผู้หญิงหุ่นดีมดลูกอาจจะไม่กางตัวออกมากเนื่องจากเอวเขาไปบิดไว้
ครับ
เบียดไว้นะอาจจะรูปทรงอย่างนี้นะฮะ
ครับ อ่า
ปากมดลูกไหลลงต่ำครับ ทำให้มีเพศสัมพันธ์เจ็บ
นี่คือคนมดลูกต่ำด้วย
เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยที่เจ็บไม่ได้เจ็บช่องคลอดนะครับเจ็บปากมดลูก
ครับ
มดลูกอักเสบหลายคนพอมีลมในมดลูกช่องคลอดมีกลิ่นช่องคลอดไม่กระชับก็ไปเย็บช่องคลอดทำรีแพร์
อืม อืม อืม
พอเย็บช่องคลอดเสร็จแล้วก็ของเสียก็มาออที่ปากมดลูก
ครับ
มะเร็งปากมดลูกอีก
โอ้โห นี่
คือไม่รู้จะหลบยังไงอะช่องคลอดไม่กระชับก็อยากให้สามีรักไปทำ
ครับ ครับ
ด้วยความไม่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการ
ครับ
ผลจากการทำหลังจากนี้ไปเตรียมตัวเป็นมะเร็งได้เลย
อืม อาจารย์ครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเรื่องที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปวดประจำเดือนเลือดออกเป็นลิ่ม
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วโอเคละ เราอาจจะเห็นว่ามันเกิดขึ้นกับผู้หญิงที่เริ่มมีประจำเดือน
ครับ
แล้วก็มีอาการหนักๆมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติไงอาจารย์
เป็นปกติ
เออ
คือคนเข้าใจผิดเยอะเข้าใจว่าผู้
ครับ
ผู้หญิงในช่องคลอดต้องมีกลิ่น
อื
ตามหลักแล้วถ้าตามหลักของร่างกายที่ถูกต้องจริงๆแล้ว
ม ครับ
ภายในผู้หญิงต้องไม่มีกลิ่นเลย
ต้องสะอาด
ต้องมีกลิ่นคล้ายๆน้ำนมเพราะระบบร่างกายทุกส่วนจะมีระบบขับสารพิษอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะแต่ถ้ามดลูกมันหย่อนมันขับไม่ได้
งั้นอาจารย์อยากอยากจะลองเอ่อปรึกษานิดนึงก็แล้วกันในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของท่านผู้ชมนะครับ
ครับ ครับ
ปรึกษากับท่านอาจารย์ว่าถ้าสมมุติเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับเกิดมันมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่มาช่วยการทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของมดลูกเรื่องของกล้ามเนื้อพวกนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มันจะช่วยอะไรกับผู้หญิงคนนั้นได้บ้างไหม
คืออ่าอ่าพอทานสมุนไพรทันคาร่าเอาสมมุตินะ
ครับ
มดลูกที่มันกางตัวออกอย่างเงี้ยนะมันจะเริ่มหดตัวทันที
อืม อ่า
หดตัวเล็กลงเรื่อยลงเรื่อยนะบีบตัวเล็กช่วงที่บีบตัวเล็กลงเนี่ยของเสียจะไหลเลย
ครับ ครับ
นี่คือข้อสังเกตที่ที่เห็น
อ่า
ของเสียจะไหลทางช่องคลอดมากกว่าเดิม
ครับ
นะออกไปประมาณเจ็ดวันสิบวันก็แล้วแต่ว่ามีปริมาณมากขนาดไหน
ไม่เท่ากัน
ครับไม่เท่ากันบางคนมีพังผืดพังผืดก็จะถูก ลอกลอกตัวออกนะหลุดเป็นใหญ่ๆนะหลุดเป็นใหญ่ๆแล้วก็หลุดออกไป
อืม
สังเกตได้ว่าทานเลยสิบห้าวันไปแล้วเนี่ยถ้าใครมีพังผืดหนาจะเริ่มหลุดแล้ว
ครับ
หลุดออกมาเพื่อแต่งมดลูกให้เป็นรูปนี้
อืม
ดังนั้นทานไปของเสียไหลก่อน หลังจากนั้นพังผืดหลุดไปหลังจากนั้นถ้ามีเนื้องอกหรือมีซีสต์
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้รากของเนื้องอกและซีสต์นี่กิ่วลง
อืม
แล้วก็หลุดออกมาเอง
ครับ
ครับเพื่อที่ที่จะแต่งตัวมดลูกเป็นรูปนี้ถ้าเพราะถ้ามีพังผืดมีซีสต์มันก็ห่อตัวไม่ได้
อืม
แล้วถ้าใครมีพังผืดมีซีสต์มีเนื้องอกเนี่ยให้ทานต่อเนื่องกันสามเดือน
ครับ
หดตัวเป็นรูปนี้หน้าท้องจะสวยหน้าท้องจะเป็นสันตรงกลางข้างๆจะแฟบ
ระยะเวลาอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องใช้สัก สองถึงสาม เดือน
สองถึงสามเดือนนะ
นะ คุณอย่ามาหวังว่าโอ้โหมันเป็นมาหลายๆปีแล้วมันจะใช้แบบ
ครับ
ชั่วข้ามคืนก็แล้วกันแต่ว่าก็ถือว่าได้ผลเร็วพอสมควรเลยนะอาจารย์
ครับ เร็วฮะถือว่าเร็วนะเป็นสมุนไพรที่ เอาออกฤทธิ์เร็วมาก
พอผมฟังอาจารย์มาถึงขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมหลายๆคนที่แต่งงานมานานๆคงลุ้นนะฮะลุ้นว่าโอ๊ยอยากมีลูก
ครับ
มันต้องดูได้อะไรพอจะมีลุ้นไหมอาจารย์
คือถ้ามดลูกเป็นรูปนี้แล้วสามีไม่เป็นหมันมีลูกแน่นอน
เออ ครับ
หมายถึงไข่ก็มีการตกปกติเนี่ยนะ
อ่า
มีลูกแน่นอนและต้องไม่เป็นโลหิตจางนะถ้าเป็นโลหิตจางแท้งอีกลูก
ครับ อ๋อ
แต่เราแก้ได้ฮะเป็นโลหิตจางตอนนี้บริษัทใครที่เป็นโลหิตจางนะอยากมีลูกท่านต้องดื่มคลอโรฟิลบริสุทธิ์ไปสิบห้าวันก่อน
ครับ
หลังจากนั้นทานคู่กับซันคาร่า
เอ้างั้นก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องคลอโรฟิลที่จะมาเป็นตัวเสริมในตัวนี้นะอาจารย์ขออนุญาตอาจารย์ช่วงท้ายรายการสำหรับเบรกแรกเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ช่วยสรุปหน่อยว่าปัญหาอะไรที่ควรจะโทรมาปรึกษา
ใครที่ปวดท้องเมนนะมีกลิ่นในช่องคลอดมีลมขณะที่มีเพศสัมพันธ์หรือยกของอะไรแล้วแต่นะครับมีเพศสัมพันธ์เจ็บอยากมีลูกแต่ไม่มีลูกสักทีนะครับ เวลาเบ่งปัสสาวะแล้วไม่ค่อยพุ่งแน่นอยู่ข้างในยกของหนักไม่ได้นะครับมีฤดูขาวตลอดเดือนนะครับปัญหาเหล่านี้เราแก้ได้หมดนะ
แหมแล้วก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับเมื่อกี้เราบอกกันแล้วว่า ปัญหา สิบห้า ข้อที่อาจารย์ได้พูดไปตรงนี้นะครับหากท่านมีอยู่หรือเป็นมากกว่านี้ที่เราเกริ่นกันตอนต้นรายการตรงนั้นท่านโทรมาปรึกษาพวกเราได้ครับเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตลอดนี้ท่านแนะนำมาได้เลยนะครับหรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยแต่ว่าเราค้างกันอยู่เรื่องนึงครับเขาบอกว่าอยากใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ได้ผลต้องเสริมด้วยคลอโรฟิลครับนี่เลยครับท่านผู้ชมคลอโรฟิลขวดนี้แหละครับที่จะสามารถทำให้ท่านผู้ชมนั้นมีสุขภาพดีขึ้นได้แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า
ครับ
แล้วคลอโรฟิลขวดที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้อาจารย์
ครับ
มันจะเสริมประสิทธิภาพซันคาร่าตรงไหนได้อีก
คือคนถ้าเป็นโลหิตจางเนี่ย
อืม
ออกซิเจนในเลือดไม่พออยู่แล้วเพราะว่าเม็ดเลือดแดงไม่สามารถขนออกซิเจนไปได้เพราะฉะนั้น
ครับ
เราจะกินอาหารดีตัวไหนก็แล้วแต่ก็ไม่ได้ผล
เออ อ่า
มันเหมือนรถยนต์ที่เราไปปิดท่อไอดีเพราะคนที่ทานซันคาร่าแล้วเห็นผลเร็วที่สุดคือคนที่เม็ดเลือดเขาดีแต่ถ้าเม็ดเลือดเขาไม่ดีไม่จำเป็นต้องซันคาร่าตัวอื่นก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน
ครับ อืม อืม
นะมันดื่มคลอโรฟิลก่อนให้เม็ดเลือดเราดีก่อนแล้ว
ครับ
ทานซันคาร่าเห็นผลภายในกล่องแรกเลย นะครับบางคนเนื้องอกหลุดตั้งแต่กล่องที่สี่ที่ห้าเลยเร็วมากครับ
อืม แต่ใช้ได้ผลจริงๆนะครับท่านผู้ชมต้องบอกก่อนว่ารายการของเรายังมีเนื้อหาสาระอีกมากมายและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งท่านจะได้พบกับประสบการณ์ดีๆในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อย่างแน่นอนแต่เบอร์โทรที่โชว์อยู่ตลอดรายการท่านสามารถโทรมาปรึกษากับเราได้ทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนครับ
อยากให้คนที่คุณรัก รักคุณมากขึ้น ทุกๆวัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า ประกอบไปด้วย โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากทับทิม คอลลาเจนจากปลา สารสกัดจากเปลือกสน กรดอัลฟาไลโปอิก และสารสกัดจากชาเขียว จิตใจสดชื่นเบิกบาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้รับฟังสาระและความรู้ดีๆแต่รายการในวันนี้ยังไม่จบลงเพียงเท่านั้นครับต้องบอกอย่างนี้ว่าสำคัญที่สุดเลยเนื่องจากบนโลกใบนี้ยุคปัจจุบันนี้มีการนำเสนอมีการสื่อสารถึงรายการและสินค้าต่างๆนานามากมายแต่สำคัญที่สุดครับเราจะเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยในตัวเลือกการตัดสินใจว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่และมีทีวีมากมายให้ท่านได้เสพเขาเรียกว่าเสพสื่อเข้าไปเราจะมีวิธีการเลือกใช้สินค้าหรือบริโภคสินค้าอย่างไรสำคัญที่สุดครับผมว่าเราต้องลองฟังจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงๆเขาจะมาเล่าเรื่องราวจริงๆที่ได้มีโอกาสใช้และทดลองสินค้ามามากมายเราจะได้ตัดสินใจได้ว่าสินค้าตัวไหนดีที่สุดในการที่เราจะดูแลสุขภาพของเราในทุกวันนี้กันและช่วงนี้ครับสำหรับช่วงที่สองของรายการผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการตัดสินใจเลือกใช้สินค้าและเป็นใครกันนั้นไปพบกับ วี ที อาร์ สำหรับช่วงที่สองของรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพกันเลยครับท่านผู้ชม เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพต้องบอกกันว่าในช่วงที่แล้วเราได้มีโอกาสรับฟัง ประโยชน์ สาระและความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ จากนักวิชาการบ้าง จากเภสัชกรบ้าง จากคุณหมอบ้าง หรือแม้แต่จากท่านอาจารย์ที่มีประสบการณ์โดยตรง เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ แล้วก็เรื่องของวิธีการดูแลสุขภาพ และวันนี้ครับ อีกทางเลือกหนึ่งในการทำให้เรามีสุขภาพดี นอกจากอาหารการกิน การใช้ชีวิตประจำวันและการออกกำลังกาย ต้องบอกก่อนว่าอาหารเสริมเป็นอีกตัวเลือกที่จะทำให้เรานั้นดูแลสุขภาพได้ด้วยตัวของเราเอง แต่หลักสำคัญที่สุดที่เราย้ำกันเป็นประจำเสมอ นั่นคือการไปตรวจร่างกายประจำปี ไปพบแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ถ้าท่านสุภาพสตรีควรจะต้องตรวจภายใน ท่านสุภาพบุรุษควรจะต้องตรวจในเรื่องของต่อมลูกหมาก แต่วันนี้ครับผลิตภัณฑ์ของเรามีมากมายหลากหลายชนิด ที่จะมาช่วยทำให้พวกเรานั้นมีสุขภาพดีขึ้น แต่วันนี้เราจะมาเจาะจงกันในเรื่องของผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลว่ามันจะช่วยเสริมประสิทธิภาพ การทำงานของเม็ดเลือด การทำงานของร่างกายได้อย่างไรบ้าง และที่สำคัญที่สุดเลยครับคลอโรฟิลทำมาจากอะไรนั้นคงต้องไปฟังจากปากของอาจารย์ที่ยังอยู่ร่วมรายการกับเรา แต่วันนี้มีแขกรับเชิญท่านหนึ่งครับที่มาร่วมรายการ และเป็นผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ การสรรหาผลิตภัณฑ์ดีๆ มาดูแลตัวเอง แต่จะเป็นใครกันนั้น ไปพบกันเลยครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขออนุญาตก่อนเลยนะครับ ให้แนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมสักนิดนึง
ค่ะ ก็ชื่อจอมกนกนะคะจตุรพัฒน์นะคะแต่ส่วนใหญ่เขาเรียกกันว่าน้องป๊อป
น้องป๊อป
เหมือนนางสาวไทยไหม
ครับ
<laughs> นี่คือคุณป๊อปนะ
ค่ะ
ครับ
ครับต้องบอกก่อนว่าก็ถือว่าเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเหมือนกับผู้หญิงทุกคนที่ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพของตัวเราเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนที่จะมาคุยกับคุณป๊อปในเรื่องของสุขภาพ เมื่อกี้ผมเกริ่นกับท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ว่ามันมีเรื่องของคลอโรฟิลครับอาจารย์
ครับ
คลอโรฟิลเนี่ยมันทำมาจากอะไรของเรา
คลอโรฟิลก็ทำมาจากหลายอย่างนะครับ
อ่ะ
จากต้นข้าวสาลีอ่อนก็ได้
ได้
ต้นอินูนีนก็ได้
ได้
ก็มีพืชบางอย่างในเมืองจีนตอนนี้กำลังดัง
อ่ะ
แต่ที่ได้ผลดีที่สุดเร็วที่สุดและเป็นการได้รับการยอมรับเยอะที่สุด
มีประสิทธิภาพสูงสุด
ทำมาจากต้นอัลฟาฟา
อัลฟาฟา
ต้องเป็นดอกสีม่วง
อยู่ในเมืองไทยไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
ต้องอยู่แถวทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
โอ้โหทวีปอเมริกานู่นเลยนะ
รอบๆหรือไม่ก็ไม่ไม่นี่ยุโรปนี่
อ่า
ต้นกำเนิดอยู่ในยุโรปแต่ว่าลัติจูดลองติจูดจะไปตรงกับแถวแคลิฟอร์เนีย
อ๋ออยู่ในยุโรป
เพราะ
อ๋อ
ถ้าปลูกที่แคลิฟอร์เนียก็ก็ได้ผลเหมือนกัน
ได้ผลเหมือนกัน
ของเรานี่มาจากแคลิฟอร์เนีย ครับ
แล้วเห็นบอกว่ามันต้องเป็นพืชที่มหัศจรรย์มากรากมันยาว
คือรากมันลึกถึงร้อยสามสิบฟุต
ถ้าคนคิดถึงว่ารากลึกร้อยสามสิบฟุตโอ้โหต้นนี้จะต้องสูงแบบแหงนคอท่วมหัวเลยนะอาจารย์
ไม่ ต้นสูงกว่าหัวนิดหน่อย
อ้าวเหรอ
ครับแต่ที่รากลึกเพราะว่ามันเป็นพืชทะเลทราย
อ๋อ
ถ้ารากไม่ลึกรากไม่ยาวเนี่ยมันก็จะยึดต้นไม่ได้แล้วก็การที่รากลึกรากยาวเนี่ยก็จะดูดสารอาหารได้เยอะครับ
ครับ แต่ทีนี้กลับมาที่คุณป๊อปบ้างครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าโอ้โหเป็นผู้หญิงสวยขนาดนี้
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นะครับ <laughs> เขาเรียกว่าอวยกันเองก็แล้ว
ครับ
<laughs> วัยกันเองนะครับ
ค่ะ
เป็นผู้หญิงขนาดนี้ แล้วก็จุดเริ่มต้นต้องบอกว่าก่อนที่จะมาดูแลในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่สนใจเนี่ย ประทับใจในซันคาร่ามาก่อน
ใช่ค่ะ
เออ
คือจริงๆแล้วตัวเองก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ก็ทานอาหารเสริมมาเยอะ
ครับ อืม
นะคะ แต่ว่าที่ประทับใจเลยก็คือว่าซันคลาเนี่ยให้เห็นผลให้ผลไม่นาน คือหมายถึงว่าเห็นผลไม่นาน คือไม่ต้องทานเยอะเออเห็นเร็วนะคะ
เห็นเร็วเห็นผลเร็ว อ่า
ก็ทานไปแค่ประมาณสามกล่อง
ครับ
ค่ะ คือตัวเองเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของระบบภายในก็คือมีตกขาวนะคะ มีตกขาว มีมานานมาก
อืม
ก็คือตั้งแต่มีตั้งแต่มีประจำเดือนก็มีตกขาว แต่ว่าจะมีแบบเล็กๆน้อยๆ
ครับ
นะคะ แต่มีตลอด แต่พอทานซันคาร่าไปรู้สึกว่ามันมันหายไปอะซึ่งจริงๆแล้วตกขาวกับผู้หญิงมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้ว
อืม เออเออเออ
ใช่ไหมคะอพอทานไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันแห้ง
ครับ
มันดีขึ้น แล้วอาการปวดประจำเดือนจะเป็นตลอด
ครับ
นะคะ แล้วก็ปวดแบบปวดมากอะค่อนข้างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่กลัวหมอคือว่าไม่เคยไปตรวจ
คือไม่ได้ไม่ไม่ได้กลัวแบบเกลียดแต่มันอายนะผู้หญิงต้องตรวจภายในไหมอ่ะ
ค่ะ คือว่ามันอายแล้วก็เราก็ต้องบอกว่ากลัวเพราะว่าตรวจแล้วกลัวเจอไง
หมอ คือหมอก็จะบอกว่าโอ้ยหน้าตาดีอย่างนี้ทำไมถึงมีกลิ่น
กลัว
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เจอนี่คือ
หนูไม่มีกลิ่นค่ะ
เอาสมมุติสมมุติไงสมมุติ
มาอ่าค่ะค่ะ
กลัวเจอนี่คือกลัวพวกมะเร็งกลัวอะไรเงี้ยเหรอ
นะ คือ คือผู้หญิงสวยเขาจะมีความอาย
ถูกต้องค่ะ
อ่า
นะไปให้หมอตรวจเนี่ยเขาจะอาย
อ่า
ใช่ไหมถ้าขี้เหร่ขี้เหร่เอาตรวจตรวจ
ไม่แต่โดยปกติแล้วซันคาร่าเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งออกตลาดได้ประมาณปีเศษๆเท่านั้นเองนะเมื่อก่อนต้องต้องบอกก่อนว่าโอ้โหมีทั้งว่านชักมดลูกมีทั้ง
ค่ะ ค่ะ ใช่
อุ้ยมันเยอะมากเลยนะอาจารย์
ค่ะ
ครับ
เยอะจริงๆอะไรนะกวาวคืออะไรมีหมดเคยทดลองไหมถามจริง
คือเคยค่ะ
ทดลองทุกยี่ห้อ
อ่าเคยคือไม่ถึงกับทุกอย่างแต่ว่าก็ทานเยอะนะคะเคยมาเยอะแต่ทีนี้ว่าที่ประทับใจเลยคือว่าแต่ละแต่ละครั้งที่ทานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือมันไม่ได้ผลจริงอย่างที่เราอย่าง
ครับ
อืม
ที่เราต้องต้องการจริงๆ
อื ม
ครับ
แล้วก็พอเราหยุดทานก็ก็ก็มาอีกก็เป็นอีก
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะแต่พอทานซันคาร่าเข้าไปเรารู้สึกว่าเราแบบเราดีอ่ะเรา firm ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวพรรณเห็นผิวอย่างนี้แต่จริงๆแล้วถ้าถ้ามองใกล้ๆเนี่ยเราก็จะมีรูขุมขนแ
อืม
ครับ
ล้วเราเป็นคนที่นอนดึก
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้ว่าสดใสตลอดเวลาแต่พอเราทานไปแล้วรู้สึกว่าเออเราตึงเต่งตึงผิวพรรณเรารู้สึกว่าเราสดชื่นขึ้นดูดีขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของตกขาวเราแห้งเออเราก็รู้สึกว่าเออมั่นใจหน่อยนึงแล้วและที่สำคัญเลยก็คือว่าช่วงที่ทานซันคาร่าเนี่ยน้ำหนักลด
ครับ
ตอนแรกเราก็ไม่อยากจะเชื่อยาอะไรมันจะวิเศษวิอะไรขนาดนี้
แต่มันไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก
ถูกต้องค่ะอาจารย์แต่ว่า
อ่า
เป็นช่วย
ทีนี้ว่า
ผลพลอยได้
เผาผลาญ
มันเป็นผลพลอยได้เพราะว่าเวลาที่เราทานไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าระบบเผาผลาญเราดีขึ้น
ครับ
ที่สัมผัสเลยคือว่าพุงมันยุบลงค่ะอาจารย์
อ่า
ยุบลงเอวว้าวเข้า
อ่ามันรู้สึกว่าเออเอวมันเออมันเริ่มมีแล้วนะอะไรแบบเนี้ย
ต้นขาต้นขาก็น่าจะเล็กลงด้วย
จากที่เป็นโต๊ะ
อ่า
มาเป็นเอออะไรอย่างนี้
เป็นคลิกเรียกขาโต๊ะสนุกขาโต๊ะสนุก
ครับ
ก็เราก็รู้สึกดีขึ้นเราก็มั่นใจมากขึ้นค่ะแล้วทีนี้ขอนิดนึงได้ไหมก็เลยไปแนะนำ
ครับ อ่า
อ่าเลยไปแนะนำให้คนที่เขาเขาทานนะคะเออเขาเขามีปัญหาทานทานปรากฏว่าไอ้ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่ามีกลิ่นอ่าอยากจะแชร์กับท่านผู้ชมเลยว่าคนที่มีกลิ่นแล้วเขาเอ่อมีปัญหาระบบภายในมากๆเขาดีขึ้นเลยอ่ะ
ครับ
เขากลิ่นหมดไปคราวนี้เราก็ยิ่งมั่นใจอีก
อ๋อ นี่คือพอไปแนะนำเพื่อนแล้วเพื่อนยิ่งขอบคุณเรา
อ่
ครับ
มันไม่เคยเจอผลิตภัณฑ์ต้องบอกว่า
า
หายากนะที่
ครับ
ถูก
เวลาแนะนำสินค้าให้คนอื่นแล้ว ส่วนเออ
ชัดเจนอย่างนี้
มันมีพลังใช่
มันชัดเจนอ่ะเออ
นี่คือเหตุที่ซันคาร่าไม่มีขายในท้องตลาดแล้วตอนนี้
ค่ะมันมีพลัง
ผลิตไม่ทันเอาเดี๋ยวเรามาเข้าที่คลอโรฟิลก่อนแล้วมาเรื่องคลอโรฟิลครับเป็นยังไงฮะ
ใช่ค่ะ อ่าฮะ ทีนี้คลอโรฟิลตัวเองเป็นคนที่ทำงานกับคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาเพราะ
อ่าฮะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยจะปวดจะปวดตรงเนี้ยปวดไหล่ปวดกระดูกคือแล้วคือปวดตลอดค่ะ
ขอโทษนะคุณป๊อปเวลาคือด้วยความที่คนทำงานอย่างเงี้ยอย่างอย่างตัวผมเองก็ต้องทำงานนั่งโต๊ะแบบนั้นเหมือนกันเวลาปวดโทษนะครับ มันไม่ได้ปวดแค่ช่วงนี้ใช่ไหมมันจะปวดบางทีมันล้าวล้าวขึ้นไปข้างบนเลยเนาะเป็นไหมคุณว่าเป็นไหม
ถูก ค่ะคือ คือนั่งเนี่ยห้านาทีเนี่ย
อ่า
มันมันนั่งมันนั่งไม่ได้แล้วอะค่ะคือห้านาทีแล้วเราก็โอ้โหมันล้าวมันล้าวไปหมดเลยอะ
แล้วมันพาหงุดหงิดด้วยเนาะ
อ่าแล้วก็มันก็แล้วมันก็ทำงานไม่ได้ไง
อ่า
อ่าอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทานไปแล้วรู้สึกว่าเออมันเบามันดีขึ้นอ่าแล้วในเรื่องของเอ่อตัวเองเป็นคนที่นอนดึกใช่ไหมคะก็จะมีปัญหาเรื่องร้อนใน
ครับ
อืม
ปาก
ประจำ
เป็นแผลบ่อยนี่คือเกิดจากก๊าซคาร์บอน
อ่าคุณแม่จะบอกว่าเนี่ยปากเน่าอีกแล้ว
อืม อ๋อปากเน่า
<laughs> ประมาณนี้ตลอดค่ะ
ครับ
ปากเน่าคือดูแลดีแต่ว่ามันมีกลิ่นออกมา
คือถ้าเราเรา
อ่า ไม่มันคือมันเรานอนดึกไง
มีแผล
ถ้านอนพักผ่อนไม่ถึงเจ็ดชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ก๊าซคาร์บอนมันจะขับออกไม่ทัน
ใช่
มันก็เลยทำให้เส้นเลือดฝอยแตก
ค่ะ
ก็เลยเป็นแผลครับ
อ๋อ อ่า
นี่แหละหนูมีปัญหามาตลอดแต่พอทานคลอโรฟิลเข้าไปเนี่ยแล้วบวกกับว่าเราทานซันคลาร่าอยู่แล้วค่ะมันเหมือนกับว่ามันมันไปทวีคูณไง
ครับ อืม
อย่างคลอโรคลอโรฟิลเนี่ยเรารู้สึกเองเลยว่ามันไปล้างพิษมันไปขับสารพิษแล้วมันก็ทำให้เราแบบว่าพออาการปวดตรงนี้หายไปใช่ไหมคะอาการร้อนในหายไประบบเหมือนกับว่าข้างในเรามันมันรู้สึกมันดีขึ้นอ่ะ
ครับ
พอทานซันคลาร่าเข้าไปอีกมันก็เลยแบบ ตอนนี้ก็เลยแบบ
เสริม
โอเคเลยเลยมั่นใจ
คือเสริม
อาการ
เสริมทั้งสองตัวเลย
อาการ
ถูกต้อง
รู้สึกว่าหลังเราตรงขึ้นกว่าเดิมไหม
คือเราแค่เราอาการปวดที่แบบจากที่เรานั่งนั่งนั่งทำคอมพิวเตอร์ห้านาทีอะค่ะมันไม่ได้แล้วอะ
อืมอืม
อ่าแล้วเราก็ต้องลุกเดินพอพอเราลุกเดินแล้วกลับมานั่งอีกมันก็ไม่ได้อีกอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปนั่งแล้วก็ลุกนั่งแล้วก็ลุกอย่างนี้ตลอดแล้วเวลาเรา
ครับ
อืม
นอนมันก็ปวด อย่างเงี้ยค่ะพออาการนั้นหายไปมันก็ สุดยอดเลย
อาจารย์งั้นเดี๋ยวผมถามนิดนึงพอดีคุณพ็อปแกได้พูดเมื่อกี้ว่า เป็นเรื่องของการ ดีท็อกอะดีท็อกเลือดเลยอะ
อืม
ครับ
นี่คำนี้มันหาได้ยากนะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเราเคยทำดีท็อกก็คือดีท็อกลำไส
ครับ ดีท็อกลำไส้
้
ค่ะ
ครับ
อ่าดีท็อกปลายลำไส้ใหญ่แต่มันดีท็อกระบบเลือดยังไงได้อาจารย์เออทำไง
ระบบเลือดเลยครับคือคลอโรฟิลมีคุณสมบัติในการทำลายสารพิษได้อย่างรวดเร็วมาก
อ่ะ
งั้นใครที่มีสารพิษทดลองได้คนที่ชอบฉีดยาฆ่าแมลงกิน
อืมอืม
ผลไม้ที่มียาฆ่าแมลง
อ่าอ่าอ่า
ทานคลอโรฟิลปุ๊บเหงื่อจะออกทันทีเลย
โอ้
เหงื่อออกฟับฟับฟับเลยมันมันขับออกทางเหงื่อ
อ่า เออ
ถ้าเหงื่อไม่ออกเนื่องจากเราผิวแห้ง
อ่า
คันครับ
อ๋อ
คันตามใต้ชั้นผิว ผื่นขึ้นเพราะใครผิวแห้งเนี่ยก็ต้องระวังในการดื่มก็คือจะต้องดื่มน้ำอุ่นตาม
อ่า ครับ ครับ
ห้ามกินเค็มเด็ดขาดอย่างเงี้ยเพื่อให้ให้มันขับออกเร็วขึ้นครับ
ครับ เอาอย่างนี้ช่วงท้ายรายการแล้วคุณป๊อปปัจจุบันนี้เอ่อทานยังไงครับช่วงเช้าช่วงเย็นก่อนนอน
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนที่ทานน้ำน้อย
จ้ะ
นะคะ แต่พอมีคลอโรฟิลเนี่ยเรารู้สึกว่าเราทานทานก็คือทานไปกับน้ำ อ่าพยายามแต่ว่าเราจะไม่ทานเยอะอย่างที่อย่างที่บอกไว้ว่าควรจะทานสักวันละสิบ
อ๋อผสมน้ำทาน
สิบซีซีอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เหยาะไปนิดนึงแล้วเราก็ดื่มแช่ตู้เย็นแล้วก็ดื่มอ่ามันก็เหมือนกับว่าเราก็จะมีตัวคลอโรฟิลอยู่ตลอดเวลาใช่
อ๋อ ทานได้น้ำได้ตลอดอ๋อเออเอออย่างนี้เป็นวิธีการที่ดีเนาะอ้าวท้ายรายการแล้วในฐานะที่ต้องต้องบอกก่อนว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เองแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่รักในสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะแนะนำอะไรกับท่านผู้ชมบ้าง
ค่ะก็คือผู้หญิงเรานะคะมีปัญหาอยู่แล้วแน่นอนแต่ทีนี้ว่าทำยังไงที่เราสามารถที่จะให้อะไรกับตัวเราเองอย่างตอนนี้เนี่ยป๊อปอายุสามสิบสี่นะคะหน้าเด็ก <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยนะคะมีสุขภาพที่ดีโดยเฉพาะเนี่ยวันนี้เรามีสินค้าที่ดีมากๆก็คือซันคาร่านะคะอยากให้ทุกท่านลองลองลองให้กับตัวเองนะคะและรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะท่านใดที่มีปัญหาก็สามารถโทรเข้ามานะคะติดต่อกับป๊อปได้โดยตรงนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า สาม สี่ แปด สอง นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า สาม สี่ แปด สอง ค่ะยินดีให้คำแนะนำ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ได้ประโยชน์มากจริงๆแต่ต้องบอกก่อนว่าคุณป๊อปมีประสบการณ์โดยตรงมีความรู้อีกมากมายที่อยากจะแนะนำแล้วก็บอกเล่าสู่ให้พวกเราได้ฟังกันแต่เวลามีจำกัดท่านจำเบอร์โทรไว้นะครับเบอร์โทรที่โทรอยู่เอ่อที่ขึ้นอยู่ตลอดรายการท่านสามารถโทรมาปรึกษาแล้วก็ขอคำแนะนำดีๆในเรื่องของการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภายในเรื่องของระบบเลือดและยังมีมากมายอีกหลายอย่างครับหากท่านติดตามรับชมรายการนี้เป็นประจำ วันต่อๆไปท่านจะได้รู้ว่าเอ๊ะเราจะดูแลผู้สูงอายุได้อย่างไรหากวันนี้ใครก็ตามที่มีน้ำหนักเยอะพรุ่งนี้ท่านจะต้องติดตามรายการนี้ครับท่านจะได้พบกับเรื่องราวและสาระดีๆแน่นอนแต่วันนี้ต้องบอกก่อนว่ารายการดีๆสาระดีๆจะกลับมาพบท่านผู้ชมได้ใหม่เป็นประจำในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสามท่านต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับรายการในวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์สาระความรู้ที่จะสามารถทำให้สุขภาพของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปและรายการของเราครับจะพยายามนำสาระสิ่งดีๆมานำเสนอให้ตรงใจกับท่านผู้ชมมากที่สุดแต่ท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไรอยากให้เรานำเสนออะไรนั้นท่านผู้ชมสามารถติดต่อกับพวกเราได้ผ่านทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ และท่านผู้ชมครับรายการดีๆสาระดีๆจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมได้ใหม่ทุกวันในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมเอสตาร์ซันชายพร้อมน้องทีมงานต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีวิธีเลือกซื้อสินค้าของแท้จากซันคาร่ามาให้ท่านได้พิจารณาสำหรับภาพแรกนี้เลยครับเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่างของปลอมกับของแท้ที่ทำมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับของปลอมทางด้านซ้ายมือจะมีลายวงกลมเต็มกล่องทั้งหน้าของแท้ครับต้องมีรูปโฮโลแกรมสามมิติลายวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงลายการ์ตูนแล้วก็เส้นโค้งที่อยู่ด้านล่างตรงบริเวณผีเสื้อสำหรับภาพที่สองครับเห็นชัดเจนมากสำหรับของแท้ครับมีรูปลายโฮโลแกรมสามมิติเป็นวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงแล้วก็ลายเส้นที่อยู่ด้านล่างส่วนของปลอมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีเต็มกล่องเลยทีนี้เราลองไปชมภาพด้านหลังกล่องกันบ้างของแท้จะมีรูปลายโฮโลแกรมทางด้านขวาที่ไม่เกินขอบสีส้มแต่ของปลอมครับจะมีกรอบวงกลมที่ไม่ชัดเจนแต่เลยไปจนถึงกรอบสีส้มถึงด้านนอกด้วยอันนี้คือของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับภาพต่อไปครับนี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้วของแท้ครับจะต้องมีซองสีทองประทับโลโก้ซันคาร่าและแผงใส่แคปซูลด้านในด้านหลังก็เป็นสีทองประทับซันคาร่าด้วยลองไปดูกันเลยครับซองสีทองเมื่อดึงออกมาแล้วครับจะต้องมีสองแผงด้านหลังของแผงที่ใส่แคปซูลนั้นเป็นสีทองเช่นเดียวกันประทับโลโก้ซันคาร่าทีนี้ไปดูของแท้แบบภาพชัดเจนนี่คือภาพของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากท่านอยากไว้ใจได้แน่นอนครับกล่องด้านข้างมีโลโก้คำว่าซันคาร่าแล้วก็ต้องมีเลขรหัสสมาชิกอาจจะเป็นเลขห้าหลักหรือหกหลักตรงนี้รับรองได้เลยว่ายิงด้วยเลเซอร์เป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้ครับท่านก็จะได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆให้กับร่างกายรับรองได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ซันคาร่าครับ